มาครับนะสำหรับ ISUZU ตัว Cab Hi-Lander นะครับนะตัวยกสูงนะโอ้โหหล่อๆคันนี้เลยนะคันสีฟ้าครับปี 2013 ครับราคาแค่ 299,000 ครับเป็นตัว 2.5 ตัว Z นะครับได้เครื่อง 2.5 ด้วยแล้วก็ได้คันสีฟ้าด้วยล้อแม็กสีสวยปัดเงาจากทาง ISUZU แล้วเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าแจ่มนะผมแนะนำนะครับนะแค่ 299 ใช่ไหมผมว่ารอคนตัดสดดีกว่าสำหรับคันนี้นะใครที่ต้องการต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่านานๆก็จะมีเข้ามาทีนะสีสวยมากนะสีฟ้านะครับส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะครับผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านคนอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนยิ่งใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ ISUZU D-MAX นะครับนะ 2.5 ตัว Z นะครับนะปี 2013 เลขไมล์ 200,000 นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะกับราคามันคุ้มอยู่แล้วนะ 299,000 นะครับขออนุญาตให้คนตัดสดดีกว่าสำหรับคันนี้นะเอาไปใช้งานยาวๆนะครับเพราะว่าอะไรครับนะเกียร์แมนนวลด้วยนะครับนะใครที่ต้องการต้องรีบๆหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความเดิมของเขาก่อนเลยนะครับนะกระจังด้านหน้าก็เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะครับนะก็ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ไฟด้านหน้ารอยหินกระเด็นก็ไม่ค่อยมีนะสีสวยใสๆแบบนี้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของสันเหลี่ยมฝากระโปรงก็ถือว่าคมเลยนะครับยังไงก็คุ้มนะไฟตัดหมอก LED นะด้านล่างครบจบเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัวแก็บนะครับระหว่างกันชนแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอานะรถเกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยครับนะแค่ 299,000 ครับเลขไมล์แค่ 210,000 เท่านั้นนะครับใครอยากได้ไว้ใช้งานรีบติดต่อมา ผมชมตรงเดียวคือล้อแม็กครับโอ้โห นะ ยางปี 22 ครับของ Bridgestone นะเอาไปใช้งานยาวๆพร้อมกับยางพร้อมกับล้อแม็กนะครับขอบ 20 ครับจะใหญ่ไปไหนนะครับนะของ ISUZU ด้วย นะครับนะก็ถือว่าแจ่มเลยนะเกือบเต็มซุ้มล้อนะโอ้โหนะสวยมากบันไดอยู่ในสภาพดีแล้วก็ภายในซุ้มล้อนะครับ นี่ครับตัวสปริงตัวอะไรอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลย นะครับถือว่าแจ่มถือว่าโอเคเลยนะครับนะผมขออนุญาตดึงออกให้ได้เห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับนะคันสีฟ้าปี 2013 นะครับ ผมว่ากำลังพอดีนะเอาไปใช้งานกันเถอะครับเครื่อง ISUZU ได้เครื่องตัว 2.5 ด้วยนะตัว Hi-Lander ยกสูงด้วย นะครับตัวฟิล์มนะก็ออกสีฟ้านิดนึงนะ แต่ใครอยากให้ผมเปลี่ยนให้แจ้งมาเดี๋ยวผมจัดการให้เปลี่ยนให้ฟรีครับและที่สำคัญนะในส่วนของตัวล้อแม็กก็แจ่มๆนะครับคัสซีไม่มีการตัดต่อแน่นอนถ้าพบว่ามีการตัดต่อนะผมรับซื้อคืน 100% นะครับและที่สำคัญนะสันเหลี่ยมด้านข้างโอเครอยลักยิ้มไม่มีครับกันชนอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะป้ายทะเบียนกำลังเปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพนะครับไม่ต้องห่วงนะ และที่สำคัญ นะด้านล่างนะครับโอ้โห นะครับ เห็นไหมครับ นะสีสวยแจ่มๆนะครับตัวคัสซีตัวอะไรนะ เฟืองท้ายนะ ก็ถือว่าโอเคเลยโอ้โหตรงนี้ LED นะ แจ่มมากไม่มีแตกหักนะ liner ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมาแน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็สมกับไมล์200,000ก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้ครับแค่ 299,000 นะครับรถปี 13 นะคันสีฟ้าเกียร์ manual สวยๆแจ่มๆรอบคันสวยๆเลย นะครับใครอยากไปได้ไปใช้งานก็รีบติดต่อมาได้ด่วนๆเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับนะ063-407-8822 ครับโทรหาผมได้โดยตรง เรื่องประสบการณ์ไว้ใจผมได้นะครับนะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ไว้ใจได้ นะครับนะปล่อยรถมา 2 3 3 3 400 คันแล้ว นะครับไม่มีปัญหานะลูกค้า happy ทุกรายนะส่งรถสไลด์ให้นะไม่ว่าจะอยู่เหนือออกตกใต้นะครับผมส่งได้หมดเลย และที่สำคัญด้านในผมอยากให้เห็นเหลือเกินนะครับ ตัวกระจกเป็นตัวกระจกแบบปรับไฟฟ้านะครับมีให้เรียบร้อยนะสำหรับกระจกมองข้างไอ้ตัวนี้เรากำลังสั่งมาใหม่อยู่นะมันฉีกขาดเราจะไม่ไปซ่อมนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะไม่ต้องห่วง ด้านในนะครับอุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงอะไรอยู่ครบเลยนะครับการแต้มสีการตีโป่งอะไรจากโรงงานอยู่ครบรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ผมมี warranty ได้นะรถจมน้ำตัดต่อคัสซีมาเปลี่ยนเครื่องมาพลิกคว่ำมาเล่มสูญหายเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วนะถ้าพบครับผมรับซื้อคืน 100% ไม่ต้องห่วง และที่สำคัญไมล์ไม่มีกอครับเพราะว่าไมล์200,000ผมก็ขาย 200,000 ครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานนะครับคาน B พี่ดูหัวน็อตเอาเถอะ โอ้โหนะ ยังไงก็สวย นะครับยังไงก็สวยตัวเบาะไม่ได้ขาดไว้ตัวนะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดีนะเครื่องเล่นแจ่มๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำอะไรได้มั่งนะครับ แต่โดยรวมนะถือว่าโอเคเลยสำหรับคันนี้ คลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะให้จัดไฟแนนซ์คันนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าจัดมาดอกเบี้ยแพง นะครับนะค่างวดสูง นะเพราะว่ารถมันปีเก่านะผมก็ไม่ค่อยอยากให้จัดไฟแนนซ์หน่อยแต่ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะผมแนะนำรถปีใหม่ๆดีกว่านะยอดจัดได้ด้วย นะครับ ก็ สำหรับคนตัดสดนะมาขับไปได้เลยครับคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะ กุญแจเป็นแบบเสียบไขนะครับ เกียร์ manual สีสวยแจ่มๆนะขออนุญาตเหยียบคลัตช์ก่อน โอ้โหแอร์เปิดมาโอ้โห ลดเสียงเพลงหน่อย โอเคนะครับ เลขไมล์210,000นะครับก็ถือว่าสวยนะแล้วก็พวงมาลัยก็อยู่ในสภาพดีแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีมาแต่ไหนแต่ไรนะครับนะสำหรับตัว Isuzu เขาก็ออกแบบมาดีนะเพื่อไม่ให้คนเอาพระมาวางเอาอะไรมาวางนะมันจะเสียคอนโซลนะครับเขาก็จะมีช่องตรงนี้ให้นะครับนะสำหรับคนที่อยากเอาพระมาเก็บไว้นะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับนะเขาก็จะมีช่องให้เนาะเอามาใส่ตรงนี้ดีกว่าหาอะไรมาลองนิดนึงผมก็เคยขับมาแต่ผมขับปี 2016 นะครับนะเป็นตัว Z 1.9 นะ 1.9 ตัว Z เป็นตัว4ประตูเกียร์ manual นี่แหละครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ตัวนี้ได้เครื่อง 2.5 เลยนะครับถามเรื่องอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ Isuzu ก็ไม่ได้หนีจาก Revo มากนักนะครับนะแต่เรื่องกินน้ำมันนี้ยกให้ Navara เลยนะครับแต่ Navara มันมีข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกัน Navara เขาจะได้ช่วงล่างนะครับนะที่แน่นมาก นะครับนะส่วนมากคนที่เป็นเกษตรกรนะ ทำไร่ทำสวนอย่างเงี้ยก็จะใช้ Navara ซะส่วนใหญ่นะครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ขี้ลายขี้เหร่นะช่วงล่างบอกเลยว่าผมขับมานี่นิ่งๆเลย นะครับแล้วก็เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะตั้งแต่ปี 2013 นะครับนั่นก็เป็นนวัตกรรมตั้งแต่ปีนู้นนะก็ไม่ค่อยห่วงออปชั่นสักเท่าไหร่นะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็ในส่วนของคู่มือนะครับนะมีให้ครบนะแล้วก็มีกล้องด้วย นะครับนะสายกล้องอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะก็ถือว่าโอเคเลย นะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ ครับดูจากสภาพเครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคเลยนะเครื่อง 2.5 เป็นเครื่อง DDI นะครับเป็นตัวเทอร์โบแล้วเรียบร้อยอินเตอร์คูลเลอร์นะครับที่มีแล้วให้เรียบร้อยนะถ้าสังเกตตัวนี้จะมี cooler ในตัวนะครับเพราะว่าเขาเป็น common rail เทอร์โบนะครับมีมาให้นะครับนะก็เป็นเครื่อง 2.5 ที่มีเทอร์โบนะลูกเบิ่มเลยนะ ผมอยากให้เห็นเหลือเกิน นะครับอยู่ฝั่งไหนนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งเนี้ย เนี่ยดูดอากาศนะ ดูดอากาศมานะมาเข้าตรงนี้ นะครับนะตรงนี้ก็เป็น header นะที่เป็นยาง นะครับนะส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท่อนี่นะครับ นวัตกรรมของเขามีมาแต่ไหนแต่ไรนะครับนะในส่วนของ เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมีมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับนะ 2.5 ด้วยนะก็ถือว่าโอเคเลยนะในส่วนของคานด้านหน้าก็ไม่ได้มีการ ชนหนักมานะครับก็ถือว่าสวยนะ นี่เลย นะเลขไมล์ 200,000 ยังไงก็คุ้มครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างก็ ถือว่าแจ่มสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับหัวน็อตนะสวยทั้งบนและล่าง แผ่นกันความร้อนก็ไม่ได้ฉีกขาดอะไรเขาน่าจะเปลี่ยนใหม่มาให้แล้ว นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ถ้าเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้เลยไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับที่เป็นพวกของเหลวนะผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าไปนับหนึ่งต่อใหม่ได้เลยนะครับในส่วนของน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถเมล์สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ